ป๊าป๊าช็อปนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูสินค้านะคะ ตอนนี้งาน Modern jeans นะคะพี่พี่ๆขางาน Modern jeans นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มตัดกระสอบ Modern jeans นะคะ เป็นงานกางเกงยีน Modern jeans นะคะพี่จ๋ากระสอบนี้หนึ่งร้อยตัวนะคะ กระสอบนี้หนึ่งร้อยตัว Modern jeans กางเกงยีนขายาว รุ่นขายดีนะคะ กางเกงยีนขายาว
Hello, this is Papa. Thank you so much for uh, watching us on live. This is Modern Jean one hundred pieces, and this is very good brand inside. It looks like new and selling so fast. So this is uh, the review we are going to do for our lovely customers live. Hope you will enjoy this video and you will trust on our product as you did before. Thank you. Now I'm just giving to this Sai for the Thai translation. Thank you.
สวัสดีค่ะพี่วันนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาดูตัว Modern jeans กันนะคะพี่จ๋างานสวยๆนะคะ งานกางเกงยีนขายาวนะคะพี่จ๋างานสวยๆนะคะ ลูกนี้สีเข้มๆเลยนะคะ ใครอยากดูงาน Modern jeans ก็ดูกันได้เลยนะคะพี่ๆขาเดี๋ยวป๊าป๊าเปิดให้ดูเลยนะคะ เป็นงานกางเกงยีนนะคะ Modern jeans นะคะ กระสอบนี้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ
Oh, Levi.
สองพันห้าร้อย บาทนะคะ เปิดตัวแรกด้วยรีวายนะคะพี่จ๋า เปิดตัวแรกด้วยรีวายเลยนะคะพี่ขา นี่จ้ารีวายนะคะ
Dennis and Lisa.
เดนิเซนลิซ่านะคะ
Levi.
เดนิเซนลิ ซ่านะคะ
And you know,
นี่พี่ดูค่ะ
no problem here.
เปิดมา
All is very clear.
เปิดมาลิซ่าเลยนะคะพี่จ๋า
You see, looking like just new.
นี่ yes
Very good. And stretchable pant.
สวยเลยนะคะพี่จ๋า นะคะพี่พี่จ๋าดูนี่ค่ะ
Oh, wow.
โอ้โห พี่ดูพี่ดูตัวนี้
Wow.
ตัวนี้แต่งอันนี้เลยนะพี่นะ
You see?
สวยนะคะ สวยนะพี่นะ
Oh, you see?
นี่ค่ะเราดูไปด้วยกันนะคะ นี่
Oh,
พี่ดูตรงนี้ พี่ดูงานงานคือสวยมากนะคะพี่จ๋า ใครอยากได้งานกางเกงยีนผู้หญิงสวยๆก็แนะนำเป็นตัวนี้เลย นะคะ
साइड से निकालो जो करने का काम है वो करो।
งานสวยมากๆนะคะพี่จ๋า เดี๋ยวเราดูไปด้วยกันนะคะ นี่
David jeans.
เดวิดยีนนะคะ เดวิดยีนนะคะพี่จ๋ากางเกงยีนหญิงนะคะ เราดูไปด้วยกันนะคะพี่จ๋า
This U S A brand.
USA แบรนด์นะคะพี่จ๋าดูค่ะ นี่พี่ดูสวยนะคะ เป็นยีนหญิงนะสีเข้มๆนะคะพี่ขา ยีนหญิงสีเข้มๆนะคะ ใครชอบรุ่นนี้ก็สั่งมาได้นะคะ อยู่ที่ สอง พันห้าร้อย
Bisu brand.
วิสุแบรนด์นะคะ วิสุแบรนด์นะคะพี่จ๋า นี่พี่ดู
Very new, huh? You see.
งานคือใหม่มากนะคะพี่จ๋า งานคือ
And no problem here, you see.
ใหม่มากนะคะ สวยๆค่ะพี่จ๋า งานสวยๆนะคะ แสงแดดมันย้อนจังเลยนะคะ สวยนะคะพี่จ๋า I think sun coming much
Denizen, Levi's again.
Denizen รีวายนะคะพี่จ๋า รีวายมาอีกแล้วนะคะพี่ขา
दरवाजा बंद करो।
รีวายมาอีกแล้วนะคะ ให้พี่ดูค่ะ รีวายนะคะพี่จ๋า เนี่ยแสงมันเข้านะคะ พี่ดูแสงจริงสีสวยนะ เห็นไหมสีเข้มเลยนะพี่นะ
Levi's.
ตัวนี้รีวายนะคะ อ่ะ ไปต่อนะคะ ไปต่อกันเลยนะพี่นะ
Blue Head brand.
Blue Head Brand ค่ะ Blue Head Brand นะคะ
Oh ho.
แสงมันไม่ค่อยมีละ พอพอใส่อย่างนี้แสงไม่ค่อยมีนะคะ
American Eagle, wow.
American Eagle ค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวให้บางไล่อ่านแบรนด์ให้ดูนะพี่นะ อาจจะไม่ได้ยืนให้ดูทรงเยอะนะคะ
American Eagle.
American Eagle นะคะ เดี๋ยวเน้นเน้นอ่านแบรนด์ให้พี่ๆฟังแล้วกันนะจ๊ะพี่จ๋าลูกนี้ เน้นอ่านแบรนด์ให้พี่ๆฟังนะ American Eagle นะคะ แบรนด์ล้วนนะ สวยๆเลยนะคะพี่จ๋า ยีนผู้หญิงนะคะ อ่า
Oh ho, Levi's.
รีวายอีกแล้ว โอ้โห พี่จ๋า รีวายมาไม่หยุดเลยนะพี่นะ รีวายมาไม่หยุดเลยนะคะ Signature รีวายมาไม่หยุดเลยนะพี่นะ
Levi's.
นี่พี่ดูรีวายป้ายหนังนะคะ พี่จ๋า ทุนในตัวตัวละ ยี่สิบห้านะ กระสอบละ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ รีวายนะคะพี่จ๋า ดูต่อจ้ะ มีเป็นสแล็กนะคะพี่จ๋า มีเป็นแมนเดดเพนจ้ะพี่วีรศักดิ์จ๋า เนี่ยดูกันไปเรื่อยๆนะคะ ใครอยากได้กางเกงยีนหญิงเป็นแบรนด์รวมทรงก็แนะนำเป็นตัวนี้นะคะพี่จ๋า แนะนำเป็นตัวนี้นะคะ รวมทรงนะคะพี่ขา น่ะสวยๆนะคะ เราดูกันไปเรื่อยๆนะคะพี่จ๋า ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ
Funama.
ฟูนาม่านะคะ ฟูนาม่านะคะพี่จ๋า
Fashion.
เป็นทรงแฟชั่นนะคะ
See.
เป็นทรงแฟชั่นนะคะพี่ขา นี่ฟูนาม่านะคะ
Ooh. Ooh. How many people on the line?
One two
Oh, rock and roll. Wow.
Rock and Roll ค่ะ Rock and Roll นะ ตัวนี้งาน rare นะพี่นะ Rock and Roll นะคะ แบรนด์นะพี่จ๋า ปังนะ ปังนะคะ พี่ดู พี่ดูทรง
Brand Mark.
แบรนด์เยอะนะคะ พี่ดูค่ะ มีสีดำก็มีนะจ๊ะพี่จ๋า
American Eagle again.
American Eagle อีกแล้วค่ะ
Wow.
American Eagle อีกแล้วนะพี่นะ เดี๋ยวมาดูซิ ดูพี่ดู American Eagle นะคะ สวยค่ะ
ครับ
งานคือแบรนด์ทั้งนั้นเลยนะพี่นะ
โอ้โห Levi.
รีวายอีกแล้วนะพี่นะ โอ้โห รีวายเยอะมาก รีวายเยอะมากนะพี่นะ พี่ดู รีวายอย่างเยอะ
Levi.
รีวายเยอะมาก
ว้า
พี่ดู รีวายหนังเลยนะพี่นะ เห็นไหม รีวายป้ายหนังสวยจัดนะคะ คือได้ของดีนะพี่จ๋า ได้ของดีนะคะ ตัวนี้กระสอบละ สองพันห้าร้อย นะคะ แบรนด์ล้วนๆเลยนะพี่นะ แบรนด์ล้วนๆเลย รีวายนี่ก็ปาไปเปิดยังไม่เท่าไหร่ ปาไปห้าตัวได้แล้วมั้งนะพี่นะ เยอะมากรีวายนะ แล้วก็ American Eagle อะไรก็เยอะนะคะพี่จ๋า ถ้าใครอยากได้กางเกงยีนหญิงไปขายก็แนะนำเป็นตัวนี้นะคะพี่จ๋า Modern jeans นะคะ Modern jeans นะคะพี่จ๋า แบรนด์ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
โอ้โห
โอ้โห พี่ดูตัวนี้ ตัวนี้สวยจังเลยอ่ะ พี่ดู พี่ดู สวยมากนะพี่นะ พี่ดู
สองพันบาทสองพันบาท
แต่งเพชรนะ บางบอกตัวนี้สองพันนะ สวยจัดพี่ดู ตัวนี้สวยนะคะพี่จ๋า แล้วสียีนอ่ะเขาสียีนเอวแล้วเข้มนะพี่นะ เข้มแล้วก็สวยนะคะพี่จ๋า ทุนตัวละยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบาทคือคุ้มมากนะ ไปขายตัวละร้อยนะคะพี่จ๋า ขายตัวร้อยร้อยยี่สิบสบายสบายนะพี่นะ ขายตัวร้อยร้อยยี่สิบสบายสบายนะคะ งานเขาคือสวยเลยนะคะพี่จ๋า พี่ดูนะคะ งานขายได้ทุกตัวเลยนะคะพี่จ๋า งานขายได้ทุกตัวเลยนะคะ เนี่ยพี่ดูนะคะ พี่ดูนะคะ เป็นงานกางเกงยีนหญิงที่สีค่อนข้างเข้มนะคะพี่จ๋า ยีนหญิงที่สีค่อนข้างเข้มเลยนะคะ รีวายอีกแล้ว
Levi.
โอ้โห so much รีวาย so much รีวายรีวายเยอะมากทุกคนรีวายเยอะมากนะ ทุกคนดูรีวายเยอะมากนะ
Levi มาก
รีวายเยอะอะรีวายเยอะนะพี่นะ รีวายเยอะมากนะพี่นะ ดูต่อค่ะ คือกระสอบ สองพันห้าร้อย รีวายพี่ไปก็คุ้มแล้วนะพี่นะ รีวายไปก็คือคุ้มแล้วนะคะพี่จ๋า สวยนะคะพี่จ๋า สวยนะเป็น
สวยมาก fashion.
เป็นแฟชั่นนะ รวมทรงนะคะพี่จ๋า เนี่ยดูกันไปเรื่อยๆนะพี่นะ ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ นี่พี่ดูสวยนะคะ เป็นงานยีนผู้หญิงนะคะพี่จ๋า งานเสื้อสเวตเตอร์ใช่ไหมคะ เสื้อสเวตเตอร์รอเข้ามาอยู่ค่ะพี่จ๋า เสื้อสเวตเตอร์รอเข้ามาอยู่นะ ตอนนี้มีงานเป็นงาน hood นะคะ งาน hood มีนะ เป็น hood แบรนด์นะคะ พี่ดูสียีนเข้มมากนะ สวยนะคะพี่จ๋า งานคือสวยมากนะ ยีนหญิงสีเข้มๆนะ ใครอยากขายยีนหญิงสีเข้มๆนะคะ แนะนำเป็นตัวนี้นะคะพี่จ๋า แนะนำเป็นตัวนี้นะ ยีนหญิงสีเข้มๆนะคะ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะ คะได้
ये वाले भी खोल दो।
หนึ่งร้อย ตัวจ้ะพี่จ๋า ได้หนึ่งร้อยตัว สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
Smart अच्छी है लाइफ है।
ให้พี่ดู งานสวยนะคะ งานเขา ค่อนข้างสวยนะ
Wow, size very good, huh?
คะ เดี๋ยวพี่ดูพี่ดูกระดุม
See,
กระดุมเพชรนะพี่นะ กระดุมเพชรนะตัวนี้
see,
สวยเลยนะพี่นะ แล้ว ทุนตัวละยี่สิบห้าบาท
see here.
งานคือสวยมากนะคะ งานสวยมาก งานพร้อมขายนะคะ ใครอยากได้ไปขายก็ทักมาได้เลยนะพี่นะ สีเข้มๆสวยๆเลยนะคะ สำหรับงานยีนตัวนี้นะคะพี่จ๋า
Page brand.
เวชแบนนะคะ สวยค่ะ งานแบบสีเข้มๆนะคะพี่จ๋า
Jean Star brand.
ยีนสตาร์แบนค่ะ สวยค่ะพี่จ๋า สวยนะคะ
No boundaries.
โรบันรี่ค่ะ โรบันรี่ค่ะ นะ
See, skinny, huh?
skinny นะคะ ตัวเมื่อกี้ skinny สวยนะพี่นะ พี่ดู สวยนะ ผ้าเป็นผ้า skinny ยืดก็มีนะพี่นะ มันรวมเลยนะพี่นะ มันรวมเลยนะ แล้วสวยค่ะ
Rewind.
รีวายนะคะพี่จ๋า
Oh.
นี่พี่ดูตัวนี้ พี่ดูตัวนี้ ตัวนี้ก็สวยนะ พี่ดูความเข้มของผ้านะคะ ความเข้มของผ้ายีนนะพี่นะ พี่ดู สวยนะคะ สวยนะพี่นะ สวย แล้วก็ดูพี่ดูความเข้มนะคะ เนี่ยพี่ดูนะคะ งานเขา
Ipha, Ipha.
สวยมากนะคะ ตกทุนตัวละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะพี่นะ กางเกงยีนผู้หญิงนะคะ นี่ค่ะ สีเข้มๆนะคะพี่จ๋า รับรีวิวค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่เนย ขอบคุณมากนะคะ ที่รับกระสอบนี้นะคะพี่เนยจ๋า แต่ order this this button already now very good นะ good brand
Lee.
ลีค่ะ ดีใจกับพี่เนยมากนะคะ
Because Papa is opening, it has to be the gone.
เนี่ย <laughs> ขอบคุณพี่เนยมากนะคะพี่จ๋างานสวยจริงๆนะพี่นะ สวยจริงๆ พี่ดูสีก่อนนะพี่นะ ดูสีนะคะ
Eden.
เอช เอ็ม นะคะพี่จ๋า
Eden, Eden.
เอเดนนะคะ แบรนด์เอเดนนะคะ ขอบคุณพี่เนยมากๆนะคะพี่จ๋า พี่ได้ไปสีเข้มจริงๆพี่จ๋า สีเข้มจริงๆงานสวยนะคะ
Hollister.
Hollister ค่ะ แบรนด์ Hollister นะคะ มาดูกันไปนะคะพี่จ๋า นี่ สวยนะ
Fashion, huh?
แฟชั่นเลยนะพี่นะ สวยเลยนะคะพี่ดู พี่ดู พี่ดูนะคะ สีมันจะเข้มนะ ของจริงสีเข้มนะพี่นะ แต่ในแสงเนี่ยมันเหมือนจะแสงจ้านะ เนี่ยพี่ดู สวยนะ สวยนะพี่เนย ดูค่ะ สวยนะจ๊ะพี่จ๋า เนี่ยมีแต่งข้างหลัง สวยเลยนะพี่นะ สวยมากค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่เนยจ๋า เป็นงานยีนนะคะพี่จ๋า เนี่ยพี่ดู
Premium jean.
พรีเมียมยีนค่ะ สีเขาคือเข้มทั้งลูกนะ ใครอยากขายกางเกงยีนผู้หญิงก็แนะนำลูกนี้นะพี่นะ เข้มทั้งลูกเลย เข้มทั้งลูกเลยนะคะ
Did you call to B I already?
Call ready I think on the way
Oh,
โอ้โห พี่ดู พี่ดู
come. खोल हल्का सा
พี่ดู ค่ะ
दरवाजा दरवाजा खोल स्पीकर है।
พี่ดู สวยมาก พี่จ๋า พี่ดูนะคะ
हम्म।
เดี๋ยวพี่ดูงานสวยมากนะคะพี่จ๋า เดี๋ยวพี่ดู งานเขาคือกระดุมแบบพรีเมียมนะคะพี่จ๋า แบบพรีเมียมเลยนะคะ นี่ค่ะพี่จ๋า สวยค่ะ
อันนี้ Lucky brand.
ลัคกี้แบนค่ะ ลัคกี้แบนนะคะ ของจริงสีเข้มมากนะจ๊ะพี่จ๋า ของจริงสีเข้มมากนะ บางเปิดให้แสงมันเข้าหน่อยนะคะ มันก็เลยแสงแสงซ่าๆไปหน่อยนะ นี่พี่ดู งานสวยนะคะ งานสวยนะจ๊ะพี่จ๋า
Glory brand.
กอรี่แบนนะคะ ผ้าเขาคือเยอะจัดเลยค่ะพี่จ๋า เยอะจัดเลยนะพี่นะ
Oh,
พี่ดูสวยนะคะ พี่ดูค่ะ
you see side.
เนี่ยพี่ดูพี่ดูผ้าสวยนะคะ แล้วเข้มทั้งลูกเลยจ้ะพี่จ๋า
Guess jean brand.
Glass ยีนแบนนะคะ นี่พี่ดูค่ะ สวยค่ะ
Oh,
โอ้โห ตัวนี้แต่งเพชรยังสวยเลยพี่
you see
ใครชอบสไตล์แบบผู้หญิงนะพี่ดู พี่ดูสวยไหม ของจริงสีเข้มมากนะพี่นะ สวยมากเลยอะพี่จ๋า สวยมากเลยนะพี่นะ
similar pockets.
พี่ดู สวยมากนะคะพี่จ๋า เนี่ยพี่ดู สวยจริงๆเลยพี่จ๋าดู สวยนะคะพี่จ๋า ดูกันไปเรื่อยๆนะคะพี่จ๋า ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ ผ้าเขาคือได้เยอะนะคะพี่จ๋า ผ้าเขาคือได้เยอะนะ แล้วก็สีเข้มนะคะ
Brand seven.
แบรนด์เซเว่นนะคะ
Jones Bay.
จอห์นเบรค่ะ แบรนด์จอห์นเบรค่ะ สวยค่ะพี่จ๋า สวยนะคะ สวยนะคะ นี่พี่ดูค่ะ งานสวยนะคะ นี่
Gloria.
กอเรียค่ะ แบรนด์กอเรียค่ะ นี่สวยค่ะ
Loft.
แบรนด์ลอฟค่ะ แบรนด์ลอฟค่ะ ผ้าเขาคือได้เยอะนะคะ ได้เยอะมากนะพี่นะ เยอะมากนะคะ สวยนะคะพี่จ๋า สวยนะ
Legendary brand.
Legendary Brand นะคะ
See.
นี่พี่ดูค่ะ พี่ดูงานเขาสวยนะคะ สีเข้มๆแบนๆนะคะพี่จ๋า
Lucky brand.
Lucky Brand ค่ะ Lucky Brand สีเข้มๆสวยๆค่ะ ผ้าคือเยอะนะคะ
Lucky brand again.
Lucky Brand อีกแล้วค่ะ Lucky Brand ค่ะ สีเข้มสวยค่ะ
Gloria.
กอเรียค่ะ กอเรียค่ะ Coming I think
Yeah.
พี่จ๋าขนส่งมาแล้วนะคะพี่จ๋าขนส่งมารับของแล้ว
वो जो ऊपर पे टेबल पे रखे ना सब भी आई हैं।
นะคะ เนี่ยสวยๆเลยนะพี่นะ สวยๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ โอเค งานสวยๆเลยนะพี่จ๋า ถ้าใครสนใจทักมาได้นะคะ เป็นงานกางเกงยีนนะพี่นะ กางเกงยีนแบนๆเลยนะคะ งานคือสวยมากนะมันสะท้อน
Lucky.
Lucky Brand นะคะ บังบังให้ดูนะคะ
This hundred pieces modern jean. Uh, in this hundred pieces, brands are mixed. Gloria brand, Levi's brand, Denizen brand, No Boundaries brand, Lucky American brand, American Eagle brand, and Seven brand, No Boundaries brand, and so many brands inside. And this is only two thousand five hundred, and one piece is only twenty-five baht. In twenty-five baht, you can get a piece like this as well. You see this ice jean, only twenty-five brand, twenty-five baht. So thank you so much. We are waiting for your orders. And uh, thank you. And Khap Kun Ma, Khap Kun Kham. Thank you for trusting on our page and our shop.
ค่ะ
Thank you. Khap Kun Ma.
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เนย พี่เนยโอนได้เลยนะกำลังส่งเลยนะพี่เนย พี่เนยโอนตอนนี้ได้เลยค่ะกำลังส่งนะคะ
हाँ।
เดี๋ยวจะเอาขึ้นรถไปส่งแล้วนะพี่นะ เดี๋ยวถ้าใครรับอะไรก็ทักมาได้เลยนะพี่เนยนะ งานสวยๆนะคะเนี่ยค่ะ งานสวยๆเลยนะคะ พี่เนย พี่เนยโอนมาได้เลยจ้ะกำลังเอาขึ้นรถแล้วนะคะ แบรนด์เยอะมากนะคะป๊าป๊าฝากขอบคุณด้วยนะคะพี่จ๋า ไลฟ์สดอยู่ เดี๋ยวๆนี่กำลังเอาขึ้นรถเลยนะคะพี่จ๋ากำลังเอาขึ้นแล้วนะ ถ้าใครสนใจกระสอบไหนทักมานะ เดี๋ยวแม่ค้าปิดไลฟ์แล้วนะคะ กำลังส่งของแล้วนะ